ทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผม JAME BGZ สุดหล่อนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาดูว่าวที่ซื้อใหม่นะครับ ราคา100 บาทแถมธนูด้วยครับ
นั่นครับ
นะครับ แค่นี้มีกองว่าวครับ เยอะเลยทีเดียวเชียว นี่นะครับ ขนาด100 บาท
เจมส์ มึงไม่นั่งโต
ถือเนี่ยถือ นี่ครับ น้องเฟรมมิสตาโกเราครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีว่าวอีกนะครับ แต่ว่าไม่ใช้ธนูนะครับ
นี่ครับว่าวผมครับ ธนูนะครับหรือสนูครับนี่ครับ เดี๋ยวจะไปแกว่งให้ดูนะครับนี่ของน้อง ไม่ได้มีสนู นี่นะครับสนู เดี๋ยว นะครับกลับมาต่อเลย เดี๋ยวนี่นะครับไข่ยิงธนูนะครับ หรือ
ส่วนแรกก็มีธนูนะครับ
ทำธนูให้ตึงนะครับ นี่ครับ ดังดีแน่นอนครับซื้อมา ราคา100นะครับตัวว่าวก็100แถมสนูมาให้ด้วย ซื้อสนูมาอีกครับ100 บาทสนูนี่100นะครับ
ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก
รวมทั้งหมด200 บาท นะครับสนูก็ดังดีนะครับ เมื่อกี้ไปทดสอบออกมาไม่ได้
มันจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่า ลมกับแดดนี่มันแรงมากเลย
นี่ครับ
เป็นไงครับ
นี่ลมเบานะครับ นี่ลมแรง นี่นะครับ สนูครับ นี่ครับ ไปซื้อกับช่างที่ว่าเขา ได้ที่หนึ่งทุกปีนะครับนี่ครับสนู
นี่ครับขี้ผึ้งธรรมโรงครับ
หรือขี้สูตรนั่นเอง นี่นะครับ
ไป ผมครับตะกล้อง
นี่ครับ ผูกติดกับว่าวนะครับ นี่ก็ว่าวซื้อมาลำละ30 บาทครับ
30 บาท
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยครับ
นี่ เป็นอีกา
มีการที่อะไร
นี่ครับแม่ผม กำลังนั่งกินข้าว เหมียวตัวไหนวะนี่
นี่นะครับ หางยาวประมาณ13 ก้าวกว่าๆนะครับ
สูงกว่าพี่ผมประมาณ 1 เซนหรือ 1 ขีด
น่าจะ 137 เซนติเมตรนะครับ ไม่งั้นก็ 180 เซนนะครับ ก็ไม่ได้วัดครับ สวมใส่อย่างเดียว
จะถามว่าใช้เชือกอะไรวิ่งเหรอครับ นี่ครับ ตามผมมาดู
เจ็ดใน
นี่ครับ ใช้เชือกอันนี้วิ่ง
7 เมตรครับ
เวลามันติดลมเชือกมันจะหย่อนหน่อยนะครับ เดี๋ยววันไหนลมแรงๆ เดี๋ยวผมพาไป ตากล้องเดี๋ยวพา พี่อาจจะไปวิ่งว่าวที่ลมแรงใช่ไหม
ใช่ นะครับ
เดี๋ยวไปทุ่งครับ
ดีๆ นะครับ นี่ครับ ว่าวแอกเนาะ อันนี้ซื้อมา 50 บาทครับ
50 บาท สามป้อง
สามป้อง 3 เมตร 3 เซนติเมตรครึ่งนะครับ ไม่รู้ละ เขาพูดอย่างนี้แหละ พูดไปเลย สามป้อง แค่นี้เสร็จ
ใช่ครับ เดี๋ยวให้ดูตัวว่าวชัดๆ
นี่ครับ ตัวนี้ก็กรงมันหักครับ เจอลมแรง นี่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเอาไปทดสอบมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ 100 บาทครับ สลูดังโคตรแรงเลยครับ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ